เสร็จอาบน้ำสวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีแม่พี่ชาวไทยและชาวต่างชาติทุกๆท่านนะคะ Welcome to บ้านไร่ใบบุญนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlaiMam Channel นะคะบ้านไร่ใบบุญนะคะ นี่อาบน้ำอีกตามเคยนะคะอาบน้ำหยอกกันแล้วหยอกอู้ <laughs> แม่เกด แม่เกดอาบน้ำแล้วถอย ถอยอาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนตอนนี้รู้สึกว่าจะใบบุญเรียกนะคะ อาบน้ำนะคะ ตัวเล็ก เล่นโคลน อาบน้ำแล้วเย็นๆโอ้ยน้ำเย็นมากเลยนะคะ อาบน้ำ มาลงสระลงสระเลย ลงสระเลยลงเลยลงเลยหิว <laughs> อุ้ยจะลงถังใหญ่ถังสูง มานี่มานี่มาลงถังนี้แล้ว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  มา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 จอมบุญ อาจอมบุญอยู่ไหนเอ่ย จอมบุญ แม่เกดดูนะคะแม่เกดอาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ อาบน้ำสดชื่นกับน้องจอมบุญจอมแก่นนะคะจอมดื้อนะคะ มามามาถูถูถูสวัสดีค่ะ ถูแล้วถู บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็รู้สึกร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะพามาเล่นน้ำคลายร้อนกันนะคะ ท่านใดรับชมคลิปของเราอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าส่งกำลังใจทักทายได้นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจ นี่แม่เกดบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ <laughs> เด็กดื้อเด็กดื้อเอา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 มุดมุดมุด อู้หูเอาเอาเอาขาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้วลูกเอาอีกขาหนึ่งขาหนึ่ง เอาขาหนึ่งอีก เอามาเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน ถังจะแตกไหมเอ่ยถังจะแตก <laughs> ชอบกัดชอบกัดอาปาก อาปากกัดอย่างเดียว มามามา มาแล้วมาแล้วเล่นน้ำเล่นน้ำ โอ้ย สดชื่นสดชื่น ลงมาลงมา อุ้ยยกสองขาแล้วตอนนี้ยกสองขาแล้วนะฮะ มามามาเล่นน้ำเล่นน้ำต้มตำต้มตำต้มตำ <laughs> เอาต้มตำต้มตำ เฮ้ยเฮ้ยเต้นละเต้นละเต้นระบำละเต้นระบำละสวัสดีจ้าทักทายด้วยทักทายแม่ๆด้วยสวัสดีครับผมกันสวัสดีครับผมมัน ครับผมโอ้โหกินก่อนกินก่อนพักเอาแรงก่อนยุยุยุ ดำแล้วตอนนี้จะดำน้ำไหมจะดำน้ำไหม ลงแล้วสองขาลงแล้วนะคะ ลุยหุยหุยหุยแล้ววุดจำวุดวุดจำวุด เล่นน้ำสนุกมากนะ แม่เกดก็ห่วงลูกนะคะ มาแล้วมาแล้วตุ้มตำตุ้มตำแล้ว ตุ้มตำตุ้มตำแล้วตุ้มตำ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 แล้ว ถังเล็กไปแบบถังเล็กไป ไม่กล้าลงไม่กล้าอาบไม่กล้าเล่นแล้วนะ เอลกี้จะแก่เลยเหรอ แต่งดิ ไปแล้วไปแล้ว อาบน้ำอาบน้ำนะคะ เด็กน้อยจอมซนเด็กขี้ดื้อนะคะ ฉายากัด กัดอย่างเดียว อาปากกัดอย่างเดียว จำบุญครับ จำบุญครับ อาจารย์บุญโอ้รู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 ้จำบุญครับ ไปแล้วไปแล้ว ตามภาษาเด็กน้อย แม่เกดก็ทูหน่อยวะลูก เยอะมาแล้วมาแล้ว รู้สึกว่าจะถังเล็กไปหน่อยนอนไม่ได้นะนอนไม่ได้อะ <laughs> จะเอ๊ะไอ้เจ๊สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ อาปากอาปากจะกัดอย่างเดียว <laughs> อาปากอาปาก <laughs> อาบน้ำประมาณนี้เลยนะคะสร้างความสดชื่นให้น้องช้างนะคะ น้องช้างจะได้ร่าเริงสดใสนะคะเอ้าเพิ่มพลังละ ฮะเพิ่มพลังละ ดูดนมแล้วเพิ่มพลังแล้วนะคะตอนนี้ ปั๊บ นมแล้วดูดนมแล้ว โอ้เสียงดังมากหิวเสียงดังมากเลย ขอเพิ่มพลังก่อนนะคะแม่ๆเล่นน้ำเหนื่อย เกดจะหันไปหันมาอ่ะกินอีกกินอีก จะเอ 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 กินนมอีกแล้วแม่เกดก็ดิ้นจะเหลือเกินนกกินนม เดี๋ยวเกดลูกกินนม หันไปหันมา อารมณ์เสียแล้วตอนนี้ไม่กินแล้วนมไม่กินแล้ว <laughs> ดุกดิกดุกดิกไปดุกดิกมาเลยนะคะ คนถ่ายก็หมุนตาม <laughs> อาจารย์บุญ จอมบุญอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับ อยู่ใต้ท้องอยู่ใต้ท้อง จอมบุญครับ จอมบุญครับ จอมบุญครับผม ไปละไปละจะไปไหนจะไปไหน จะออกไปไหนจะออกไปไหนค่อยๆค่อยๆค่อยทีละนิด ไม่กล้าไปนะคะ พูล รับชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปของเราด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยจ้าเป็น เพื่อการเปิดการมองเห็นในคลิปของเรานะคะ วันนี้มาคลายร้อนกับจอมบุญมาคลายร้อนกับจอมบุญกันนะคะกับแม่เกด แม่เกดบอกว่าเย็นสบายมีความสุขมากนะคะ ถ้าเยอะเพราะ ถ้าเยอะจ้ะไอ้ไงเนี่ย โอ้หมุนหมุนเออถูถู ถูแล้วเกตแล้วถูถูถู ถูแล้วถูถู แต่แค่เหรอ ค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Thank you very much for watching. See you here again please. Bye bye. สวัสดีค่ะ